คนที่เป็นโรคไมเกรนนะครับปวดหัวไม่รู้จะทำยังไง รวมถึงนะครับโรคต่างๆเขาบอกเป็นโรคที่ฮิตมากในปี สองพันสิบ นี้ ใครที่เป็นวันนี้ฟังดีๆนะครับ เพราะว่าจะมีวิธีการรักษามาฝากให้กับคุณผู้ชมด้วยนั่นเองนะครับแต่วันนี้นะจะมาพูดคุยนะครับกับแพทย์อายุรเวชคุณวิภาพรสายศรีนะครับเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจาก Dr Care คลินิกศูนย์รักษาไมเกรนแห่งแรกของประเทศไทยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะ
อืมอยากรู้เหลือเกินครับว่าโรคเนี่ยที่เขาบอกเป็นโรคฮิตของคนที่อยู่ในศตวรรษ
คุณ วิภาพร
สองพันสิบ นี้ส่วนมากจะเป็นโรคอะไรมาครับ
ภาวะความเครียดอ่า
ทายไหมไอ้ทำไมมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่ในหัวเลยเนี่ย
เออโรคเครียด
ภาวะความเครียดความเครียดกดดันเยอะๆ
เครียด
ไม่ว่าจะเป็นจากสภาพการทำงานที่เร่งรีบ
อืม
การดูแลตัวเองน้อย การพักผ่อนน้อย แล้วก่อให้เกิดปัญหาของโรคต่างๆ ตั้งแต่เริ่มปวดศีรษะไมเกรนนอนไม่หลับ
อืม
ความดันขึ้นอย่างเงี้
อืม
อืม
ยนะคะ อันดับต่อๆมาก็จะเป็นกลุ่มติดเชื้อ อาจจะเป็นเชื้อเชื้อหวัด เชื้อแบคทีเรียหรือไวรัสกลุ่มนี้ค่ะ
อืม อื
อืมจริงๆก็ไม่ได้อยากจะฮิตหรอกนะ
ม อ่ะ
มันมาพร้อมกับชีวิตความเป็นอยู่ที่มันเปลี่ยนไปเนาะ
ใช่เลยค่ะ
อืม
เห็น
อาหารการ
สภาพ
ไหมพอแบบ
กิน
ใช่สภาพสังคมที่ที่มันเปลี่ยนไป
ใช่ไหม มันเปลี่ยนไปจริงๆการใช้ชีวิตเปลี่ยน
ครับ ครับ
นะเมื่อก่อนนี้เห็นไหมปู่ย่าตายายเรากินผักน้ำพริกค่อยๆไปไหนแต่เช้าก็อากาศดีเดี๋ยวนี้โอ้โหต้องแข่งกันออกตั้งแต่ตีห้าไม่งั้นเราจะติด
เออ อืม รีบเร่งชีวิตการพักผ่อนก็น้อยลง
ใช่ ใช่
ทุกสิ่งทุก
ใช่
นะคะ
อย่างก็ตามมาอืม
แต่ไมเกรนนี่บอกว่าฮิตที่สุดเลยเหรอคะ
อ๋อฮิตที่สุดเพราะใช่ช่วงนี้ฮิตที่สุดเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะคนทำงานเยอะ
ช่วงนี้ อืม
อืม
คอมพิวเตอร์เยอะพักผ่อนไม่เพียงพอกล้ามเนื้อเกร็งเกร็งมากๆเกิดการกดทับหลอด
ครับ
อ่ะเดี๋ยว
เลือด
คือพูดถึงสาเหตุก่อนอ่ะเป็นเยอะเพราะ คอมพิวเตอร์เยอะหมายความว่าไงคะ
คอมพิวเตอร์จริงๆแล้วคนใช้คอมพิวเตอร์เยอะกล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณบ่าคอเกิดการแข็งเกร็ง
อ๋อ
อืมใช่
เป็นก้อนพอเกิดก้อนเนี่ยเรียกว่า
อืม
trigger point
อืม
คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือก้อนกดเจ็บ
ก้อนกด
แล้ว
ก้อนกดแล้วเจ็บเนี่ยเหรอคะก้อนกดเจ็บ trigger point
ใช่ แล้ว ก้อนกลุ่มนี้เนี่ยมันก็ไปกดทับหลอดเลือดที่จะขึ้นไปเลี้ยงศีรษะทำให้ระบบการไหลเวียนของเลือดออกซิเจนอย่างเงี้ยไปเลี้ยงศีรษะได้ไม่ดีพอ
อืม
อ
เราก็เริ่มื
อืม
ม
เริ่มมีอาการมึนๆตึงๆ
อืมครับ
ปวดรำคาญจนถึงทรมานได้เลยทีเดียว
อืมบางคนอาจจะเป็นได้เหมือนกันนะคนที่แบบว่าทำงานหนักๆนั่งจ้อง
ทำงานเยอะ
อ่า
คอมพิวเตอร์ทั้งวันหรือว่าโรคอะไรเขาบอกว่านะคลิกอะไรนะ
เอ่
หึ
ต้องคลิกเมาส์ตลอดเวลาเนี่ยการคลิกเมาส์เนี่ยบางคนเนี่ย
อ <laughs> ใช่
นอนฝันๆอยู่
เออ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 
เอออย่างนี้ก็มีนะ
เล่นตลอดเดี๋ยวนี้คลิกบี
ใช่ค่ะ
ใช่
บีหรือเปล่า
เบบีซินโดรม
กดอยู่นี้เออต่อไป บีบี
ไม่แต่
ซินโดรมแหละจะมานะหรือ
จริงๆนะ
computer addict อะไรอย่างนี้นะฮะมันเป็นอยู่ปัจจุบันนี้
อืม
ต้องต้องต้องสอนตั้งแต่เด็กๆนะเพราะว่าเด็กเดี๋ยวนี้ก็แบบติดคอมนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะจริงๆต้องบอ
อืม
น่ากลัว
กว่าเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้คอมนิดนึง
นิดนึงเนอะ
อืม
แค่นี้เอง
ยังไงดีคะถึงจะเหมาะสมหมอน่าจะรู้นะ
ใช่ทำยังไง
ถ้าคนที่ทำงานออฟฟิศเนี่ยเป็นเยอะฉะนั้นเนี่ย
เออ อ่า แนะนำ
ครับ
ตั้งแต่ท่านั่งการใช้คอมเลยอ่ะเปลี่ยนจากเราปกติใช้ข้อมือพิมพ์
ค่ะ อ่า
อืม
เปลี่ยนจากข้อมือเป็นข้อศอกวางพิมพ์
อ่า
แรง
อ๋อให้
อ๋อ
กดทับที่บริเวณสะบักก็จะน้อยลง
มันอยู่อย่างนี้เหรอคะ มันอย่างนี้เหรอ
อ๋อคือเริ่มต้นจาก
อ่า
ตั้งอย่างนี้เหรอ
จากท่าก่อนใช่ไหมฮะ
เริ่มนอกจากท่า
อ๋อยังไงนะ
ท่าทำงาน
ก่อน
คะเอาใหม่คะเอาใหม่
ก่อน
อ่า
บางบางคนอ่ะบางคนโดยทั่วไป
เราใช้อย่างนี้อ่า
ถ้าอย่างนี้ตลอด
อ่ะบางคน
เราใช้อย่าง
ปั๊บปั๊บปั๊บ
จะอย่างนี้
นี้
ปั๊บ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 
แล้วสังเกตดูว่าเราจะรู้สึกเมื่อยที่บริเวณไหล่บริเวณสะบัก
อ่า
เอออย่างนี้
อ่า
อืม
เก่ง
นะคะเกร็ง
อ่า คือเปลี่ยนมาเป็น
เปลี่ยน
ถ้าเปลี่ยนเป็นขยับเก้าอี้เข้าไปหน่อย
ปุ๊บ เข้ามา
ปั๊บขยับ
เอา
ใกล้
ไปปั๊บ
ข้อศอกวางบนพื้นด้วย
อ่าตั้งปุ๊บ
พื้น
อ่าแล้วก็เกร็ง
อ่าวางปุ๊บแล้วก็
อ๋ออย่างนี้
อ่า
ขยับมาเข้าไปหน่อย
อ๋อ
เราจะรู้สึกว่าที่บ่าที่ไหล่เราเนี่ยสบายขึ้น
เออเออ
อ๋อรับน้ำหนักได้น้อยลง
อ่ารับน้ำหนักได้น้อยลง
แบบนี้ได้ไหมครับผมเคยเห็นประเภทแบบว่าคอมพิวเตอร์ที่เอนอย่างนี้เลย
อ่า
แล้วก็คอมพิวเตอร์อยู่ข้างบน
อ๋อเหรอ
อย่างนี้มีนะ
<laughs>
ปวดคอไหม
เฮ้ยป่าผมกลัวว่าจะหลับไปก่อนไง
มึนหัว อ๋อเออพี่ด้วยนะ
แต่ถ้าอย่างนี้เนี่ยปัญหาในเรื่องของโครงสร้างกระดูกหลังจะจะน่าจะมีปัญหานะคะ
หลังคอมีไหม เออเป็นปัญหาไหม
เอออย่างผมไม่ดีนะ
น่ะเห็นไหม ไม่ดี
อ่าไม่ดี
ออกแนวขี้เกียจไปหน่อยในการทำงาน
ก็แบบอย่างนี้เนาะเหมือนกับวางแบบสบายๆ
อ่า คือวางมือ
ใช
ไม่ต้อง
พาดไป
่ทีนี้พอพิมพ์อย่างนี้แล้วสักประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงลุกขึ้นยืดบริหารนิดนึง
เกร็งอ๋อ โอ้โหชั่วโมงนึงสองชั่วโมงเลยเหรอคะขอสักชั่วโมงหนึ่งหรือครึ่งชั่วโมงนิดนึงเนาะสองชั่วโมงเดี๋ยว
อ่า
ถ้างานรีบเร่งไงฮะอ่ายัง
จะนานไป อ๋องานรีบ
<laughs> ไม่นานนะถ้าถ้าคุณใช้ถูกมันก็ไม่
ไงต้องหาเวลามาบ้าง
ติด
เมื่อยแต่ถ้าใช้
อ๋อ
อืม
ผิดปุ๊บเนี่ย
เมื่อย
บริเวณที่ข้อมือเราเดี๋ยวก็เกิดพังผืดละ
อืมอืม อืม
พังผืดรัดข้อ
อืม
โอ้ย
มือเดี๋ยวมือชาอีก
อ่า
อ่าเดี๋ยว
อ๋อถ้าแบบนี้จะเกิดพังผืดใช่ไหมคะโอเค
ใช่ค่ะ อ่าเพราะ
อืม
อ่าน
มันมีการเสียดสีกันอยู่ตลอดเวลาระหว่างข้อมือกับขอบโต๊ะ
อ่า
อืม
อ่า
เราปฏิเสธไม่ได้นะ
อืม ครับ
เดี๋ยวนี้นะต้องใช้คอมพิวเตอร์กันทุกบริษัทเลย
ใช่
นะคะ
ผมก็รู้สึกเป็นแล้วเหมือนกันนะบางทีเป็นเหมือนกันเพราะเหมือนข้อมือ
เป็นใช่ไหมทำอะไรคะมือไปทำอะไรมา
ไม่ใช่
ไม่ได้ออกกำลังกายอ้าว
กดบีบี
อ๋อกดบีบีเห็นไหม
บีบีซิ
<laughs> ก็มีเป็น
ระวัง
นโดรม
เหมือนกันนะ
เป็นพังผืดกดบีบีมาก
เออ รู้สึกว่านิ้วนิ้วเริ่มแบบล็อกล็อกเหมือนกันนะมีเหมือนกัน
อ่าใช่จริงๆแล้วคนที่กดกดกดอย่างเงี้ยข้อต่อนิ้วตรงเนี้ยมันจะใช้ใช้เยอะ
อ๋ออย่างเงี้ย เหรอ
แล้วก็จะมีพังผืดมา
ใช้แรงในการกด
นวดได้ไหม
สร้าง
อืม
แล้วสายตาก็จะเสียตามมา
อ่ะระวังระวัง
โอ้เอาละ
เพราะว่าเวลากดตัวหนังสือมันเล็กมันไม่ได้ใหญ่มากเราก็เล็งพอ
อืม
ครับ
เล็งเสร็จกล้ามเนื้อรอบๆกระบอกตาของเรามันก็เกร็งเลือดไปเลี้ยงไม่พอเนี้ย
อืมไปเพ่งอ่ะ
อืมโหจริงๆแล้วเทคโนโลยี
สาเหตุนี่กว่าจะไปถึงไมเกรนนี่เจอสาเหตุกันทุกวันเลยนะคะ
เออ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมนะ
รอบๆตัวเยอะเหมือนกัน
จริงๆกว่าคนที่จะเป็นไมเกรนได้คือต้องต้องเป็นกล้ามเนื้อที่สะสมมานานละถึงกดทับได้
อืม ครับ
อ๋อ
ไมเกรนติดต่อทางพันธุกรรมได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เป็นอยู่แค่แค่คนคนนั้นไม่
อืม
แค่คนคนนั้น
สามารถสืบให้กับลูกหลานเลยเป็นไม่ได้นะ
ไม่นอกจากพฤติกรรมที่ที่เขาสืบทอดไปเหมือนกันมากกว่า
ก็คือเล่นคอมพิวเตอร์เครียด
ลูกก็อ่า
แล้วอะไรคะ
อืม
ภาวะความเครียดแสงแดดแสงสีกลิ่นต่างๆเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้อาการเนี่ยรุนแรงขึ้นและเป็นมากขึ้น
ความเครียดแสงแดด อ๋อ กระตุ้นอันนั้นแรงกระตุ้น
ใช่เป็นปัจจัยกระตุ้น
หลักๆเลยดีกว่าครับการเกิดไมเกรนเกิดขึ้นจากอาการที่ทำให้คนปวดหัวเพราะอะไรครับ
เกิดจากเลือด
ไปเลี้ยง
ไปเลี้ยงได้ไม่ดีพอ
ไปเลี้ยงสมองไม่พอ
เห็นไหมล่ะพี่บอกแล้ว
อ่าแล้วก็ทำให้คนนั้นเนี่ยเหมือนกับเลือดเลือดเหมือนเลือดเส้นเลือดตันหรือเปล่าครับ
เอ่อมันเหมือนมีแรงกดทับของเลือดทำให้แรงฉีดของเขาไปในส่วนต่างๆของศีรษะได้ไม่ดีพอ
ไปไม่ถึง อื
ออกกำลังกายซะออกกำลังกายซะ
ม อ่า
อ่ะใครที่เสี่ยงบ้างคะ
<laughs> จริงๆต้องบอกว่าเสี่ยงหมดตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่เลย
อืม
เราสังเกตดู
อืม
เด็กมีความเครียดด้วยเหรอฮะ
เด็กๆอ่าเด็กไม่เครียดไหมเครียด
อืม
เรียน
อ่า
เรียนในคลาส
อืม
ใช่
ปกติแล้วก็ต้องไปเรียนพิเศษอีกเรียนพิเศษภาษาอันนู้นภาษานี้เยอะแยะ
อืม
อืมใช่ใช่
มากมาย กลับไป
อ๋อ
ใช่
ถึงบ้านก็ต้องทำการบ้านบางคนต้องเล่นเกมอีก
ใช่ เออใช่
โอ้โห เครียดกับเกม
อ่า
เออเออนึกนึกภาพเห็นเลย
แล้วแถมจะต้องคือเด็กยุคนี้แบก แบกกระเป๋าใหญ่มากเยอะมาก
กระเป๋า สุดๆหนักมาก เพราะว่า
แรง
อืม
ตรงนี้ไง
กดทับที่บ่าก็เยอะที่คอก็เยอะ
เออ
มีโอกาสที่จะเป็น
สมัยเรียนผมไม่เห็นเป็นอย่างนั้นเลยฮะกระเป๋าบางเชียบเลย
ใช่จะมีเอาทิปหนีบด้วยใช่ไหมแต่
ไม่ ไปเออเอาไว้ใต้โต๊ะที่โรงเรียน
เอาไว้ใต้โต๊ะเดี๋ยวนี้ไว้ไม่ได้นะจ๊ะโดนขโมย
อ๋อเหรอฮะ
อ่าใช่
อ๋อเออเออเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว
จริงๆโดนขโมยไว้ไม่ได้แล้ว
สมัยนี้คือเด็กก็ต้องแบบว่าแบกไปเหมือนเป็นกรรมกรก่อนไปโรงเรียนเลยนะฮะ
อ่า ไม่ดีนะเนาะพี่ว่า
หลัง
จะบอกกระทรวงศึกษาธิการอยู่เหมือนกันนะแต่ไม่รู้เขาจะฟังอยากให้ลากเหมือนเนี่ย เอ เอฟ อะ
<laughs> เป็นแอร์โฮสเตสไปโรงเรียน
เออเป็นแอร์โฮสเตสหรือ เอ เอฟ ก็ได้คุณถูก
เออ
ออกจากบ้านได้แล้วอะไรเงี้ย
เออโรงเรียนน่าจะทำได้บ้างเออผมว่าก็ดีนะ
ดีกว่า ไม่ต้องให้น้องแบกสงสารน้อง
เออไหลเลยสุดเออนะฮะเรียกว่าสมรรถนะทางร่างกายค่อนข้างจะเสียไปด้วยเสียสมดุลนะในการถือหนังสือไปโรงเรียนเยอะขนาดนี้
จริง อืม อืม ใช่อาจารย์สุวรรณอะเรื่องของการนวดอะค่ะอาจารย์เคยบอกเสมอว่าไม่ได้เลยนะคะเรื่องคอบ่าไหล่เนี่ย
อ่า ครับ
ใช่
อืม
แบกหนักๆเนี่ยเป็นอันตรายต่อเด็ก
เพราะว่าคือปัญหาเรื่องคอบ่าไหล่เนี่ยมันก็จะลงไปถึงกระดูกกระดูก
นี่
อืม
ต้นคอกระดูกหลัง
อืม
แล้วก็ท่าทางการเดินมันก็จะผิดปกติไป
อืม
อืม
เหมือนกัน
นะอันตรายมากนะคะถ้าเป็นไมเกรนแล้วอันตรายถึงขั้นไหนอ่ะสมมติเรา
อืม
อันตรายถึงขั้นไหนก็คือแรกๆก็น่าจะแค่รำคาญ
มีปัญหาสะสมมา อ่านี่คือแรก
อืม
จนถึงทรมานไปเลย
รำคาญแรกๆก่อน
ๆทรมาน
อ่า
ทรมาน
อืม
หนักที่สุดฮะ
ก
หนักที่สุด
เอาหัวโขกอย่างที่นกบอกป่ะ
็
ถึงไหมฮะ
<laughs> บางคนอยากจะรู้สึกเหมือนเอาเอาหัววิ่งไปชนกับผนังหรือกำแพงอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อ๋อแสดง
เอ่อ
อ่า
ว่ามีเหมือนกันนะ
ให้คือหลับไปปุ๊บจะได้ไม่ต้องปวด
ความรู้สึกความรู้สึกเขาจะเหมือนแบบว่าเออศีรษะกำลังจะ
ไม่ไหวแล้ว
ระเบิดอ๋อ
ระเบิดอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
รักษาได้ไหมคะไมเกรน
น่ากลัว
รักษาได
อ่า
้ แต่ว่าต้องให้ความร่วมมือด้วยกันด้วย
อืม ครับ
อืมเรารักษาให้ได้ในระดับหนึ่งคนไข้ก็ต้องกลับไปดูแลอย่างที่เราแนะนำ
อืม
อย่างเช่น
ให้อีก
แนะนำยังไงคะ
แนะนำตั้งแต่แรกเลยท่าท่านั่งการใช้งาน
อ่าแนะนำ อ่า
อืม
ถ้ามีความเครียดทุกคนมีหมดแต่ให้วิธี
อ่า
relax แล้วแต่ตัวเองชอบบางคนอาจ
ครับ
ค่ะ
จะชอบช้อปปิ้งไปฟังเพลงดูหนังอันนี้ relax ก็โอเค
อ่าอ่า
อ่า
อืม
บริหารกล้ามเนื้อเฉพาะส่วนที่ที่มีปัญหาอันนี้แต่ละคนคือจะไม่เหมือนกันเราก็
อ๋อ
อืม
จะแนะนำให้แต่ละคนไปเลย
อืม
สมมุติว่าคนคนหนึ่งอย่างผมเนี่ยเป็นคนชอบปวดบ่าหรือปวดไหล่ปวดหลังบ่อยๆมีท่า
ชอบเหรอพี่ไม่เห็นชอบ
ไม่ใช่ชอบครับ
อ๋อเป็นบ่อยๆอ่าอ่า
<laughs> มันเป็นมันเป็นร่างกายที่มันชอบเป็นบ่อยๆคือออกกำลังกายหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมต้องมีวิธีการบริหารยังไงครับให้มันแบบ
จ้ะมันเป็นบ่อยๆใช่ไหม เขาเกรงไงเขาจะ
คลาย
ออกกำลังกายต้องถามว่าออกกำลังกายแบบไหน
เกรงๆอ่าแบบไหน
ฟิตเนส
บาดเจ็บเปล่ากล้ามเนื้อ
อืมตีกอล์ฟบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่
อ๋อ
โอ้โห
เตะฟุตบอล
อันเนี้ยต้องวอร์มกล้ามเนื้อก่อน ยืดกล้ามเนื้อให้ได้มากที่สุดก่อนที่เราจะเล่น
อืม
พอเล่นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มายืดอีกอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
อ่า
ทำไงอ่ะเนี่ยชอบตีสนุกเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวถามจริง
สนุก <laughs>
ป๊ากอะไรอย่างงี้
เครียดตรงไหนฮะ
อ๋อ
เก่งเลย
อ๋อ
ท่าไม่ถูกใช่ไหมคะ
อ๋อ พี่เป๊ตีสนุกจริงเหรอ
จริงๆยืดก่อนยืดง่ายๆจะเป็นแค่เอียงคอให้คอ
อย่างนี้เลย
อ๋อ
บริหารยังไงอ่ะมาเราทำกัน
เกร็ง
อ่ะ
ดีกว่า
อ่า
มามาเรา
ว่าเผื่อ
ทำพร้อม
เริ่มบริหาร
เวลา
กันทำ
กัน
ช่วงที่เราไปเล่นกีฬากีฬาแล้วเรา
พร้อมกัน
อ่า
เกิดรู้สึก
อ่าท่าแรกเลยเป็นก้มคอก่อน
อืมอ่ะก้ม
ก้มคอ
ก้มคออาจจะมือเอามือประสานกันแบบนี้
คอ
เอามือประสานปุ๊บ
จับที่บริเวณกลางศีรษะ
ท้ายทอยเอากลางศีรษะเลยฮะ
อันนี้ทำได้ทุกคนนะคะ
อ่าทำได้ทุกคน
อืม
ก้มลงให้คางชิดอกมากที่สุดเลยค่ะ
ก้มให้ชาคางชิดอกมากที่สุด
คางชิดอก
ใช่กล้ามเนื้อบริเวณด้านหลังคอจะให้รู้สึกตึงๆนิดนึง
ตึงนิดนึง
อืม
ค้างไว้สักประมาณสิบวินาทีก็
เห็นไหม
ไม่ต้องกดลงไปเยอะใช่ไหมครับ
พอ ให้รู้สึกตึงๆอะค่ะ
ให้รู้สึกตึงอ่ะ
อืม
เพื่ออะไรคะคุณหมอคุณ
ให้ตึงบริเวณกล้ามเนื้อตรงนี้ยืดกล้ามเนื้อส่วนข้างหลัง
ยืดกล้ามเนื้อ
อ๋
อะค่ะ
ส่วนคอนะคะ
อ่า
อ
แล้วก็
เออจะรู้สึกหัวแบบ
อืม
โปร่งโปร่ง
แล้วก็ท่าที่สองไม่ต้องค้างไว้นานมาก
ครับ โอเคฮะอย่านานมากฮะเดี๋ยวตะคริว
แค่นี้พอละ
อ่า
กินฮะ
เงยคอ
อ่าสบาย
เงยคอขึ้นนิด
เอาเงยด้วยเหรอฮะเออก้ม
อ๋อเลย
นึง
แล้วต้องเงย
อ่ายืด
เงยแล้วต้องต้องมีกดอะไรไหมฮะ
ไม่ต้องค่ะเงยเอาตามองเพดานเลย
เอาไม่ต้องนะฮะเงยไปเลย อ๋อโอ
อ่ะสิ
้
ค่อยๆยืดไป
บวิก็พอ
อืมอืมอืมอ๋อจิ้งจกสอง
ทางนี้
อ่า
ตัวนะฮะอ่าก็ว่ากันไป
สี่สองก็ถึงว่าเนี่ย
<laughs> ด้านข้างอาจจะมือจับอย่างนี้
<laughs> อ๋อด้านข้างด้วย
อ่าด้านข้างยืดด้าน
อ่าด้านข้างครับ
ยืดยืดที่ตรงนี้ไงยืดด้าน
ข้าง
อืม
ข้าง
อ่า จะรู้สึก ตึงๆตั้งแต่บริเวณคอจนถึงช่วงไหล่แล้วก็ลงไปที่
นี่ไง
อ๋อ
ขอบสะบักด้วย
ตรงนี้เลย
นะคะ
ใช
อืม
รู้สึกไหมคะจะ
่
รู้สึก
รู้สึก
รู้สึกเหมือน
ครับรู้สึกครับ
รู้สึก
ยืดนิดนึง
ตอนนี้ตึงปึ๊ดเลยฮะ
รู้สึก
อ่า
อืม
อืม
แต่ถ้าคนที่กล้ามเนื้อเขาไม่มีปัญหาเขาจะไม่ตึงค่ะ
อ๋อเขาจะไม่ตึงโอ้ยไม่ตึงไหมฮะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่ายืดยืดดี
เดี๋ยว
<laughs> แล้วสลับข้างกันอ่า
อ๋อต้องสลับด้วยต้องทำให้ครบอืมถ้าเราท
ใช่ค่ะกล้ามเนื้อบริเวณมัดกล้ามเนื้อมัดนี้แล้วก็จนช่วงเนี้ยจะรู้สึกตึงๆยืดๆนิดนึงแต่อันนี้ค่อนข้างจะเกร็งเยอะพอสมควร
ำอืม ครับ โอ้ใช่ฮะเพราะออกกำลังกายเยอะอ่ามา
อ่า อ่าท่าต่อไปหันหน้าสี่สิบห้าองศา
อันนั้นห้องขา
สี่สิบห้าองศาแล้วก็ก้มคอลง
อืม
ก้มคอลง
สี่ห้าองศาอ่ะก้มคอลงฮะ
อ่า
อืม
อันนี้จะรู้สึกเดี๋ยวนะคะขอโทษนะสี่สิบห้าองศาแล้วแค่ก้มคอลงตำแหน่งที่รู้สึกตึงๆคือมัดกล้ามเนื้อมัด
อืม
อืม
ที่อยู่บริเวณด้านข้างคอแล้วก็จนถึงช่วงขอบสะบัก
โอ้ยถึงนี่เลยฮะ
โอ้ดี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 
นะคะอ่า
โอ้โห
เป็นไร
แล้วก็ทำ
ตึงตึง
เป็นไร
สลับข้างกัน
ตึงตึงตึง
ตึงเลยเหรอ
ตึงปุ๊บเลยแล้วขึ้นมาถึงหัวไหล่เลย
โอ้แสดงว่ามีปัญหา
อ่าใช่โดยปกติเขาจะไม่ตึงกันเยอะ
อืม อ๋
สลับข้าง
อืม
อ
กัน
ต้องทำบ่อยๆใช่ไหมฮะ
จริงๆทำบ่อยๆได้ยิ่งดีแต่ว่าไม่ต้องรุนแรงมากไม่ต้องกระชากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่อยๆ
ห้ามรุนแรงนะครับคอนี่เป็นอะไรที่เซน
อืม
สบาย
ซิทีฟ จะหลับใช่ไหมครับคุณเป๊ก
ใช่สบายมาก
อ่ะยืดยืดกล้ามเนื้อตรงบริเวณคอบ่าได้แล้วเรายืดแขนบ้าง
เออ อ่า
ยืดแขน
ยืด
แขน
นะยืดแขน
แขนนะแขนไปข้างหน้าแบบนี้เกาะ
อืม ครับ
สบายจังเลย
ที่ข้อมือเลยละกันอ่ะค่อยๆยืด
ครับ ปุ๊บอ๋อดึงเข้ามาหาตัวอย่างนี้
ปื
อ่าตำแหน่งที่ตึงคือขอบสะบักด้านในด้านนอกต้นแขน
๊ด นี่แม่พี่ดูอยู่ทุกวันเลยนะเนี่ย
นะคะ
เหรอฮะ
อ่าเงี้ยยืด
อืม
อืมอ่าให้คุณแม่ให้คุณแม่ทำตาม
ทำตัวดีๆนะ อืมวันนี้วันเกิดแม่พี่นะนบ
เออครับ
ได้อย่างนี้แล้วค่อยๆ ขยับขึ้นสูงขึ้นนิด
Happy Birthday ครับคุณแม่
ดีมาก
นึงตำแหน่งจะตึงขึ้นอีก
แม่จะได้รับไว้พิจารณาเป็นลูกเขย
โอเคคนแรกเลยนะครับแม่ครับ
อ่า
คุณหมอคุณหมอบอกว่าทำไมไม่สนใจฉันขอโทษนะคะคุณหมอส่วนตัวเป็น
<laughs> แล้วก็สลับข้างกันอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้
นะ ใช่ไหม
อืม
อ่า
เนี่ยใช่มันเกิดแม่
ค่ะ ตำแหน่งที่ตึงคือขอบสะบักด้านนอกด้านใน